สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส.นะคะ ใส่บาตรเสร็จก็มาดูลูกๆ นะคะ วันนี้เป็นไงบ้างนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ทิ้งไปทั้งวันนะคะ ค่ะ ถ้าอยู่วังปู่นะคะ นี่ก็ไปประดับผ้าตอนเที่ยงนี้ก็แวะมาดูนะคะ ยังได้เนาะค่ะ เพราะว่าอาจจะเห็นนิดไปช้านะคะ ตอนไปทานข้าวนะคะ ถ้านิดไปประดับผ้าที่วังปู่นะคะ ใกล้เที่ยงนะคะ ใกล้เที่ยงแล้วนี่ก็จะมาดูลูกๆ นะคะ รีบมาแล้วก็ให้น้ำนะคะ ให้ฟางแล้วก็ค่อยไปนะคะ นี่ก็จะไปทานอาหารช้ากว่าเพื่อนนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็คิดถึงลูกๆ นะคะ เนาะ ค่ะ กวาดทำความสะอาดก่อนสักหน่อยนะคะ มันเปื้อนมากเลย ลูกๆ ก็กินฟางดีมากเลย เพราะว่า <laughs> มันไม่มีหญ้า <laughs> เนาะ โอ้ ฟางกองโตมากเลย ฟางกองโตมากเลยนะคะ แล้วจะได้ไปเอาไปใส่ต้นไม้อยู่นะคะ แต่วันนี้ยังนะ นี่นะ โอ้ เอามา ไก่เขี่ยนะคะ ไก่มันเขี่ยมั้งเนาะ ค่ะ นี่ก็เขี่ยฝุ่นนะคะ อยากให้มันอยู่ข้างใน เดี๋ยวเข้าไปดู เข้าข้างในคอกด้วยกันนะคะ น้องใหม่ น้องใหม่ ดูน้องใหม่นะคะ เสียงอะไร เสียงรถไถนะคะ เสียงรถไถน้องเวฟ ฝุ่นสวยมากเลยนะคะ ฝุ่นสวยสวย เอาไว้ใส่ต้นยาง มันโดนไปเนี่ย ค่ะ ฝุ่นสวยมากเลย นี่ก็จะเอาไปไว้ใส่สวนยางนะคะ สวยสวยสวย เนี่ย สวยมากเลยฝุ่น โอ้โห อันนี้ก็กวาดให้เรียบเตียนนะคะ ให้สะอาดเนาะ เพราะว่า 2-3 วันมากวาดทีนะคะ ถ้าติดธุระก็หลายวันอยู่ แต่ว่าส่วนมากก็จะประมาณ 2-3 วันนี้จะมากวาดนะคะ กวาดให้สะอาด ดีไหมคะ สีสวยนะคะ ฝุ่น อาจจะมีฟางบ้างไม่เป็นไรนะคะ นี่เพราะว่านี่จะเอาไปใส่ต้นยางอยู่แล้วค่ะ เนาะ ก็กวาด กวาดช่วยไก่นะคะ ไก่จะมาเขี่ยให้มันแห้งเนาะเนี่ย มันแห้ง แล้วก็ดูน้ำนะคะ แต่ละวันก็ภารกิจก็จะแบบนี้ มาดูน้ำวัวแล้วก็ให้ฟางนะคะ เดี๋ยวต้องขับรถไปเอาฟางมาไว้แล้ว ซีลายเป็นไงบ้างซีลาย มันผอมลงเยอะเนาะ มันก็ผอมๆนะ เนี่ยซีลายนะคะ ตัวนี้ น้องซีลาย ไม่ดื้อนะคะ ไม่ดื้อซีลาย เห็นไหม จับ เอ้า ทำไมหูเย็นจังล่ะ ไม่สบายหรือเปล่า ก้านตองมันไม่ให้จับนะคะ แต่ซีลายมันให้จับอยู่ โอ้ ให้จับนิดเดียวเองนะ เห็นไหมเนี่ย มันไม่ค่อยให้จับหรอก เห็นไหมคะ ก้านตองมันไม่ค่อยจับ น้องใหม่ก็เหมือนกัน เอ้า น้องใหม่นี่ก็ไม่ดื้อนะคะ แต่ไม่ค่อยให้ได้จับเท่าไหร่ ค่ะ น้องใหม่ ชื่อใหม่นะคะ เพราะว่ามันได้ลูกที่เขาไปเลี้ยงให้นิด ได้หนึ่งตัวนะคะ ชื่อน้องใหม่ ผอมเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก้านแก้ว เดี๋ยวได้ก้านแก้ว แม่ดูให้ก่อน ตัวนี้ก้านแก้วแม่นะคะ อาจจะผอมๆ เพราะว่าไอ้ใหม่มันดื่มนมอยู่นะคะ ค่ะ ฟางก็ไม่ไอ้นั่นเท่าไหร่ ค่ะ ภารกิจแต่ละวันก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ติดธุระอะไร แต่ว่าถ้าติดธุระนี่ก็จะมาดูแค่น้ำแล้วก็เอาฟางให้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะไปร่วมงานที่บ้านเดื่อนะคะ เพราะว่าเราอยู่ไกลนะคะเนาะ แล้วก็นี่ก็คิดว่าเนาะ มันไกล แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าไปร่วมทำบุญนอนหลายคนมันก็เนาะ ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะคะเนาะ ค่ะ ใจจริงนี่ก็อยากไปร่วมทำบุญอยู่นะคะ ทำบุญตักบาตรช่วงเช้านะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะคะ เราแค่สาธุเนาะ ค่ะ ก็ร่วมบุญด้วยกันนะคะ ช่วงเย็นค่อยไปร่วมอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปค้างคืนนะคะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะ แม่บ้านก็อยากไปเหมือนกันนะคะ ค่ะ เป็นทีม เพราะว่าเราไปที่ไหนเราไปเป็นทีมนะคะเนาะ ทีมแม่บ้านเมื่อวานนี้ไปแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่ารถมีสองคันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วยนะคะ ค่าน้ำมันเมื่อวานนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ วัดบ้านเดื่อนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนิดนะคะ ขอบคุณค่ะ